นี่เป็นทักษะการดูดนิ้วของพี่ตรัยคุณนะครับ ส่งต่อไปถึงน้องต้องตา แต่นิ้วโป้งคนละข้าง
ข้างเดียวกัน
เออคนละข้าง
มันดูด
คนละข้าง
มันดูดข้างนี้เหรอ
เออ
อะไรนี่ข้างเดียวกัน
เดี๋ยววันหลังไปดูดคู่กันไป ดูดแล้วเป็นไง บอกหน่อยดิ
อืม อร่อย
รสชาติเป็นไง
เค็มเค็มเปรี้ยวเปรี้ยว
เค็มเค็มอะไร เนี่ยนะ แล้วผ้าต้องมาด้วย จริงๆแล้วไม่ได้ดูดผ้า แต่ดมผ้าที่มันแบบเน่ามากๆเนี่ยนะ
อืม
อันนี้นะคิดว่าจะดูดไปถึง ตอนอะไรอ่ะ อายุเท่าไหร่อ่ะ อายุเท่าไหร่ถึงจะเลิกดูด
สี่สิบ
สี่สิบ
เออ
โอ้โห ป่านนั้นคงนิ้วเปื่อยไปหมดแล้วมั้ง หอมไหมผ้า หอมปะ นี่ทำอะไร ดม มันเป็นยังไง ไหนขอดูนิ้วโป้งดิ ที่ดูดอ่ะ ขอดูแบบเอาออกมาโชว์เลยดิ อันนี้ก็เป็นอะไรคะ ร่องรอยนะคะ เน่าเฟะ จริงๆแล้วมันมีหนอนอยู่ข้างใน มันคอยแทะอยู่ แทะนิ้วโป้งนี่อยู่เนี่ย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  เห็นปะเห็นปะช้ำๆเนี่ย เราก็ได้ดูดหนอนเข้าไปในปากเราแล้ว โอ้สดชื่น โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ โปรตีนสูงเนาะ เยี่ยมไหม เยี่ยมปะ
มันเป็นรอยฟัน แม่ มันเป็นรอยฟันแต่คุณแต่คุณกัดด้วย
แล้วก็จะกัดทำไม
ตอนดูแต่คุณกัดด้วย
แล้วต้องกัดทำไมต้องกัดอ่ะ ไม่เจ็บไง กัดทำไมอ่ะ
แต่คุณกัดจนแดงหมดแล้ว
เออ
เนี่ย
แล้วจะเลิกไหม ฮะ นี่กี่ขวบแล้วเนี่ย ฮะ
หก
แล้วเจ็ดขวบนี่จะเลิกได้ไหม
หกขวบครึ่งเอง
เจ็ดขวบนี่จะเลิกได้ไหม
แบบนี้เมื่ออายุสี่สิบจะเลิกดื่ม
โอเค กูจะคอยดู แม่ก็คงอยู่ไปถึงหนูสี่สิบแล้ว